สวัสดีค่ะพี่น้องคะสวัสดีค่ะ หลังจากไลฟ์สดแล้วก็มานั่ง ห่อปอเปี๊ยะด้วยกันนะคะ เสร็จไปแล้วเนาะ1แพ็ค ก็1แพ็คนี้ก็จะมี40ชิ้นนะคะ อันนี้มันมี39เนาะเพราะยายจ๋าทำขาด แพ็คแผ่นหนึ่งนะคะ มา ฉีกแผ่นห่อปอเปี๊ยะด้วยกันจ้า ของขวัญคริสต์มาสนะคะช่วงนี้ ก็ให้ด้วยใจนะคะเนาะบำรุงเขาเรียกว่า ด้วยฝีมือของเรา เป็นสิ่งที่ยายจ๋าทำเสมอมากับของขวัญคริสต์มาส ให้ครอบครัวนะคะพี่น้องจ๋า เทคนิคง่ายๆเนาะ คนไทยเราก็ประมาณนี้เลยยิ่งอาหารไทยอยู่ที่ไหนใครก็ชอบยิ่งของพวกนี้เป็นของทอดๆนะคะ เด็กๆกินได้ผู้ใหญ่กินดี เนาะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ชีวิตอยู่กับครอบครัวเขาเราจะมัดใจซื้อใจได้ยังไงเนาะอยากเป็นกำลังใจให้สาวๆรุ่นใหม่ๆธรรมดานะคะการปรับตัวกว่าจะเข้ากันได้เนาะก็เหมือนตัวเราอะให้โอกาสทั้งเขาและเรานะคะว่า จะเป็นยังไง เหมือนเขาและเรา หลายๆคนช่วงนี้มาใหม่ยายจ๋าก็ได้พูดคุยกับน้องใหม่ๆมีทั้งท้อนะคะมีทั้งปัญหามีทั้งการปรับตัว สู้ๆกันต่อไปเด้อพี่น้องเอ้ย ชีวิตมันไม่ง่ายถ้าคิดว่าอยู่เมืองไทยเราก็ ยังไม่ได้ขนาดนี้ก็ต้องอดทนสู้นะคะเพื่อหาโอกาสให้กับตัวเองเดินออกไปสู้เนาะนี่คือหัวใจสำคัญนะคะ จมได้สู้มือสู้เวนยายจ๋านี่แหม่ <laughs> มีเรื่องมาพูดมาคุยเนาะก็ต้องขอบคุณเจ้าของเรื่องนะคะที่ คอยให้คอนเทนต์ตลอดมาแล้วก็คอมเมนต์ทั้งหลายของพี่ๆเพื่อนๆของเราเนาะ ลอกใบเนี่ยช้ามากเลยพี่น้องจ๋า เนี่ยอยากมีคนให้อยากมีคน หาคนมานั่งลอกแผ่นนะคะ ลอกแผ่นนี้เป็นอะไรที่ช้า เป็นอะไรที่ว้าว เป็นงานที่แบบต้องระวังไม่งั้นแผ่นขาดเสียดายนะคะยายจ๋าทำขาดไปแผ่นนึงละ เพราะความเร็วความไม่เรียบร้อยของยายจ๋าเองนะ เสียดายเนาะ จาก120เหลืออยู่119ชิ้นดูสิเนี่ย เติมความสุขง่ายๆนะคะ อย่าเครียดกับชีวิตมากมายเนาะ ธรรมดา ธรรมดานะคะ ปัญหากับชีวิตหนีกันไม่พ้น อย่าลืมดูแล หัวใจเราให้ดีนะคะ สุขภาพจิต สุขภาพใจ นะ สิ่งไหนที่มันไม่ได้ดังใจก็ค่อยปล่อยวาง แล้วค่อยเก็บเล็กผสมน้อยไปเรื่อยๆ พี่น้องจ๋า เนาะหาอะไรทำ ฆ่าเวลาไม่ให้เราฟุ้งซ่านนะ ไม่ให้เราต้อง ใช้เวลากับเรื่อง แย่ๆกับเราเจอตอนที่เราเจออยู่นี่เนาะพยายามดึงตัวออกมานะคะ หาโอกาสให้กับตัวเอง คนทำงานจะไม่ค่อยมีเวลาคิดบางครั้งเจอโมโหวืบเดียว เอาแรงไว้ทำงานดีกว่าประมาณนั้นนะคะมันจะวางได้เร็ว แล้วพอทำงานปั๊บมันมีเงินอ่ะมันมีเงินแล้วก็ มันมีสิ่งที่ช่วยเหลือครอบครัวเราได้ มันก็จะผ่อนคลายออกไป เพราะว่า สาวๆใหม่ๆเนี่ยภาระปัญหาที่เกิดส่วนมากนะคะ ก็คือ ครอบครัว จริงๆ ความรับผิดชอบของครอบครัวเนี่ยอย่างที่ แต่ละวิดีโอเนี่ยยิ่งวิดีโอสุดท้ายที่จะปล่อยพรุ่งนี้นะคะ อันนั้นนี่ก็เกี่ยวกับครอบครัวโดยตรงเลยลุกขึ้นสู้ลุกขึ้นบืนเพราะว่าคนรอข้างหลังเนาะคนข้างหลังยังรอเราอยู่ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับเราเราก็ต้องเข้มแข็งพี่น้องจ๋ามามามา เนาะ ห่อไปคุยไป เดือนธันวาแล้วนะคะ เนาะคนไหนซื้อใจครอบครัวได้นะมันก็จะมีความสุขไปอีกแบบหนึ่งเนาะหลังจากพ้นวิกฤตนั้นนะคะแต่ยายจ๋าเชื่อเลยว่าทุกคนยังไงก็ต้องเจอเนาะปัญหาปรับตัวเข้าหากันเนี่ยไม่ว่าทั้งเราและเขานะคะทั้งสามีแล้วก็ญาติของเขาด้วยเนาะเพราะว่า ฝรั่งเขาก็ให้ความสำคัญเหมือนกันเกี่ยวกับงานคริสต์มาสนะคะ งานครอบครัวเพราะว่าฝรั่งเขาไม่ได้มาคุกคีมากเหมือนคนไทยเรา แต่สำคัญก็คือช่วงคริสต์มาสช่วงปีใหม่เนาะปู่เป็นผู้ให้ ยาป่ะ เฟีย
De loop, hè?
ยานกอะกันยาซิตะอนาดักฟอแม่
<laughs>
ใช้ไม่ได้นะคะวันนี้บอกให้ลอกแผ่นก็ไม่ได้ย้อนเด้อ
Ja, ja. Ja, ze loopt.
นกนี่ฮอนเลต20ป้า เก็บช่วยลูกสะใภ้แล้วนะ คักหลาย เสียงดังในบ้านนี้ไม่ได้ทะเลาะกันเขาคุยกันแบบนี้ กว่าจะผ่านพ้นวิกฤตนะเหมือนยายจ๋าได้ไปเนาะสาว สว่างคนไกลบ้านน้องมุ้ยก็เป็นคนหนึ่งที่มีแม่ย่าที่แบบปัญหาเนาะตั้งแต่เริ่มต้นแรกๆที่มานะคะ บางครั้งสามีบางคนเนี่ยจะปล่อยให้เราไฟเอง เขาจะดู อีกอย่างหนึ่งเรามองว่าเขาอาจจะวัดใจด้วยเนาะว่าดูความอดทนของเราจะมีมากแค่ไหน บางคนนะคะแต่บางคนเขาก็ลุกขึ้นมาช่วยเมียถ้าหนักจนเกินไป มันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้ทุกคนรู้สึกว่าเนาะบางครั้งถ้าเขาปล่อยเราจนเกินไปหรือปล่อยให้คนอื่น มีคำพูดแย่ๆเนาะไม่ว่าแม่ย่าหรือใครก็ตามนะ แล้วสามีไม่ช่วยเลยอันเนี้ยยายจ๋าก็เข้าใจนะเพราะตัวยายจ๋าเอง มีคำพูดจากน้องสาวคนเล็กหรือว่า ไม่ว่าฝรั่งหรือใครที่จะเอ่ยขึ้นถึงเราในสิ่งที่รู้สึกมันขัดข้องเขาจะตอบทันทีอันเนี้ยเราจะรู้สึกปลอดภัยนะคะเราจะรู้สึกปลอดภัยเหมือนการทำงานส่งเงินบ้านเนี่ย น้องเคยถามว่า เอ้า ยายจ๋าก็ทำงานยายจ๋าไม่ได้ช่วยอะไรเธอที่นี่เลยเหรอ เขาประมาณก็อยากรู้อยากเห็นเหมือนคนไทยเรานี่แหละ นะ เพราะว่าฝรั่งนิสัยของฝรั่งคืออเมริกันแชร์นะคืออเมริกันแชร์เขาช่วยเหลือกันน้องสาวเขามีแฟนที่นี่เขาก็ไม่แต่งงานนะ เขาจดทะเบียนอยู่ร่วมกันแต่ก็เหมือนใบแต่งงานนะคะแล้วก็มาซื้อบ้านด้วยกันมีลูกร่วมกันเนาะทุกอย่างเหมือนกันหมด นะถ้าเกิดอะไรขึ้นเขาก็ครึ่งต่อครึ่งอยู่แล้วเพราะว่าเขาเริ่มต้นมาด้วยกันจากศูนย์ ทีนี้เขาก็เอ่ยมาไอ้เราก็นิ่งทีแรกเราจะอ้าปากละแต่เราไม่ทันนะคะ ไม่ทันคุณสามีสามีบอกว่าแล้วทำไมอ่ะ แล้วทำไมอ่ะ มันปัญหาอะไรของเธอหรออุ้ยอาจารย์นี่เงียบน้องสาวเขานี่เงียบ ก้มหน้าปั๊บ ตั้งแต่วันนั้นมาเขาก็รู้เลยว่า ส่วนไหนควรก้าวก่ายส่วนไหนไม่ควรก้าวก่ายนะคะ เพราะว่าเราจะไม่ทันพูดเลย แล้วเขาก็จะชอบถามเนาะเขาเคยถามยายจ๋านะน้องคนเล็กนะก็เหมือนมันไม่ใช่เป็นเรื่องที่น่าโกรธนะคะก็คือเขาก็จะถามว่ายายจ๋าเมืองไทยเพราะเขาดูหนังไทยถูกไหมเมืองไทยที่มีการ พ่อแม่เอาลูกมาขายทางเหนือเนี่ยมันจะมีหนังเรื่องนึงที่เขาดูแล้วเขามาพูดแล้วรู้สึกไม่ดีกับเมืองไทย ยายจ๋าก็ตอบตรงๆทำไมอ่ะ เบลเยียมก็มีอาชีพนี้ทำไมเธอมองในมุมคนไทยและพ่อแม่ฉันก็ไม่ได้เอาฉันมาขายหรอกนะ ถ้าฉันขายได้ฉันขายตัวเอง นี่แหละไม่ต้องรอให้ใครมาขายหรอกเงียบเหมือนกันนะ <laughs> เงียบเหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นบางครั้งคำตอบของเรากับฝรั่งเนี่ย ถ้าเราฟังเขารู้เรื่องและพูดได้ชัดเจน มันจะทำให้เขาเกรงเราเช่นกัน หนึ่งสิ่งสำคัญเลยเราต้องพยายามใช้เรียนรู้ภาษา เนาะภาษาของเขานะยายจ๋าไม่ได้อังกฤษตอนนั้นยายจ๋าตอบของภาษาที่นี่นะ เพราะว่าได้ภาษาที่นี่มากกว่า ถึงแม้สำเนียงเราจะไม่ได้ แต่อย่างน้อยเราก็เข้าใจเขามากขึ้นนะเพราะยายจ๋าไม่มีพื้นฐานภาษาอังกฤษเนาะ มาทีแรกเลย ก็ลุยภาษาที่นี่เลย เพราะมาตอนแรกจับหนังสือเล่มหนึ่งอ่าน left right ซ้ายขวาก็ยังไม่รู้จักเลยตอนนั้นพี่น้อง อยู่ได้ไงจนถึงวันนี้นะ <laughs> เพราะเราออกไปอยู่กับสังคม ภาษาอังกฤษก็ไปได้มากที่สุดก็เพิ่มเติมจาก เพื่อนฟิลิปปินส์ที่ทำงานเขาชอบพูดภาษาอังกฤษนะแต่เรื่องเขียนก็ยังด้อยนะเรื่องอ่านพอได้ เนาะ พอได้นะคะ พอรู้เรื่องแต่ก็ไม่ perfect แต่อังกฤษนี้ไม่ได้เลยอ่ะแต่อ่านเนเธอร์แลนด์โอเคอยู่นะคะ บางคำก็ จะยากแต่ก็เข้าใจกว่า แต่เรื่องเขียนนี้บอกเลยไม่ได้เลย เนาะ สู้ๆกันต่อไปนะคะ คอยหาโอกาสให้กับตัวเอง ความรู้สิ่งสำคัญยิ่งสมัยใหม่มีโอกาสได้พูดได้คุย ได้เจอพี่น้อง หลายๆท่านอย่าปิดโอกาสให้กับตัวเอง บางครั้งการพูดคุยในกลุ่มปิดหลายๆคนหรือว่าหลายๆเพื่อนเนี่ยอาจจะมองว่า เรื่องความลับอย่าไปพูดกับใครหลายๆคนพูดเนาะแต่ถ้าเรามองว่าเราพูดไปแล้วเราได้หนึ่งระบายคือ รักษาหัวใจตัวเองนะคะสอง เนาะ สอง ได้แนวคิดเพิ่มนอกเหนือจากสิ่งเรานะคะมันอาจจะมีทั้งคำชอบไม่ชอบเห็นด้วยไม่เห็นด้วยเหมือนกับว่าได้สามีไม่ดีทำไมไม่กลับเมืองไทยเพราะเขาไม่ได้เจออย่างเราแต่คนที่เห็นใจเรามันก็มี เพราะฉะนั้นน่ะการที่เราจะคบ คนนะคะไม่ว่าสังคมเมียฝรั่งหรือในกลุ่มปิดหรือว่าใน Facebook ที่เราจะโพสต์อะไรลงไปเนี่ยเราต้องยอมรับสถานภาพคือคนเห็นด้วยไม่เห็นด้วยมันเป็นธรรมดาเพราะเขาไม่ได้อยู่ใน จุดที่เราเป็น นะคะไม่ได้อยู่ในจุดที่เราเป็นอันเนี้ยสำคัญนะยายจ๋าว่า เพราะฉะนั้นถ้าเรารู้สึกว่าตรงนั้นเราเข้าไป เนาะเราอาจจะถ้ามั่นใจที่จะพูดจะคุยให้นึกถึงคำแรกเลยคนที่ได้ก็คือเรา หนึ่งได้ระบายไม่ต้องเก็บกดอยู่คนเดียวเป็นโรคจิตอยู่คนเดียวสองเราอาจจะได้คนที่เห็นใจเราและลุกขึ้นมาแนะนำในคำที่ช่วยเหลือเราได้นะคะถ้าเราไม่เป็นน้ำเต็มแก้วจนเกินไปนะคะนี่คือสิ่งสำคัญของชีวิตในต่างแดนเนาะสามนะคะการพูดคุยอยู่กลุ่มเพื่อนไม่ว่านั่งคุยหรือในกลุ่มหลายๆคนแชทหน้าห้องเนี่ย ธรรมชาติทุกคนจะออกแนวคิดของแต่ละคนไม่มีใครผิดใครถูกแต่ทีเนี้ยมันผิดตรงที่ว่ามันไม่ถูกใจเราไง ใช่ไหม มันผิดตรงที่ว่าเราไม่ชอบคอมเมนต์นั้นไงหรือว่าไม่ชอบคำพูดนั้นไงแต่ถ้าเรานิ่งได้และฟังนะคะ เรามีแต่ได้กับได้ เนาะ และหนึ่งสิ่งสำคัญนะคะยายจ๋ายอมรับสารภาพเนาะกับเรื่องการทำวิดีโอถ้าเราคิดจะเปิดตัวหรือว่า ออกมาเป็นคนสาธารณะเราต้องยอมรับได้ทุกๆคอมเมนต์ เพราะมันเป็นแนวคิดของแต่ละคน ความเข้าใจและสิ่งที่เจอของแต่ละคนมันแตกต่างกันนะคะ อันนั้นคือสิ่งสำคัญเนาะ ต้องให้เขาเรียกว่าสิทธิอ่ะเขาเรียกว่าสิทธิอิสระความคิดอ่ะ แล้วก็ความโชคดีแล้วก็ ต่างคนต่างปฏิบัติกันคนละแบบ เนาะไม่มีผิดมีถูกตรงเนี้ยจริงๆนะคะ เพราะฉะนั้นเราเท่านั้นแหละจะเปิดใจให้กับตัวเองได้มากแค่ไหน ถ้าไม่มั่นใจตั้งแต่แรกเราก็ต้องไม่ควรเข้าไปและเอ่ยอะไรนะคะ เพราะว่าคำว่าเห็นด้วยไม่เห็นด้วยมันย่อมมีแน่นอน คำว่าชอบไม่ชอบหนีไม่พ้นนะคะ เราคนเดียวเป็นคนธรรมดาจะให้คนรักเราทั้งร้อยยาก แต่ถ้าเราคิดว่าเนาะคิดว่าแบ่งแชร์เนาะอย่างน้อยฉันก็ได้ในสิ่งที่ฉันต้องการรู้แค่นั้นเองนะคะ เนาะชีวิตในต่างแดนขอให้ทุกคนสู้ ขอให้ทุกคนสู้นะคะถึงแม้คนนี้ไม่ดีกับเรานั่นไม่ใช่สินของเรานะ แต่สุดท้ายแล้วเราก็เจอคนที่เหมือนเราเข้ามาคุยให้กำลังใจเราอยู่ดี นะคะพี่น้องจ๋า อย่าเก็บเอาแต่เรื่องแย่ๆให้เราหมดพลัง หาสิ่งที่สร้างสรรค์ให้กำลังใจตัวเองให้ได้ นะยายจ๋าไปฟังพี่ๆเพื่อนๆหลายๆคนในกลุ่ม YouTube ของเรานะคะ ก็คือท้อเนาะเจอปัญหาจริงก็มาเล่าสู่กันฟังเพื่อเป็นประสบการณ์ทีแรกก็คิดว่าทำใจแล้วล่ะว่าจะสู้กับคอมเมนต์อาจจะเจอ
Is van achter.
อาจจะเจอนะคะเห็นไหมคนช่วยผู้ช่วยนะพี่น้องจ๋า คำพูดแต่พอเจอจริงๆก็นอยเหมือนกันนะคะยายจ๋าก็ บอกแล้วเนาะก็ต้องสู้อ่ะ เพราะฉะนั้นถ้าว่าเสียเวลาถ้าคิดว่าตรงนี้ทำให้เครียดหยุดดีกว่า แต่ถ้าเราคิดว่าตรงนี้เราทำแล้วมีความสุขทำแล้วได้ให้กำลังใจทำแล้วได้เห็นรอยยิ้มของคนคนหนึ่งแค่คนคนหนึ่งนะคะที่ลุกขึ้นมายิ้มแป้นให้เนี่ยก็โอเคแล้วจริงๆเนาะ เราอย่าเพิ่งหวังสูงนะคะเพราะเราก็ยังพูด เขาเรียกว่าพลังเรายังไม่พอให้คิดตรงนั้นเนาะ แล้วอย่างชีวิตบ้านๆอย่างเราเนี่ยมีคนเข้ามาเนี่ยทั้งติหรือชมนะทั้งด่าก็ช่างนะอย่าลืมว่าเขาดูจริงๆอย่าลืมคนด่าอาจจะเป็น FC ตัวจริงก็ได้เนาะพี่น้องจ๋า เนาะ สู้ๆกันต่อไปนะคะ คลิปนี้ยายจ๋าก็ฝากไว้แค่นี้เนาะมันยาวแล้วนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะคะ สู้ๆกันต่อไป นี่ เนาะ ชีวิตเราใจเรานะคะ พลังของหัวใจลุกขึ้นมาเนาะอย่าห่วงแต่ฝากความรู้สึกหรือไปแคร์ลมปากของคนอื่น นะคะสู้ๆกันต่อไปค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ Merry Christmas ล่วงหน้าเตรียมพร้อมสุขภาพนะคะ ไว้ เจอกันเนาะสวัสดีปีใหม่เนาะช่วงนี้ก็เป็นช่วงเตรียมพร้อมความสุข อย่าเจ็บอย่าไข้นะคะร่ำรวยเงินทองถูกหวยต้อนรับปีใหม่กันเด้อพี่น้องจ๋า ให้พรเร็วเกินไปเปล่าเนี่ยยังไม่ถึงวันอาญา นะ <laughs> บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวจะมาห่อต่อก่อนนะคะ